ยามที่แสงอาทิตย์แรกของวันสาดลงบนผืนทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ลมร้อนพัดกรูผ่านผิวดินอย่างเชื่องช้าแต่สม่ำเสมอ ราวกับกำลังเตือนว่าบางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบงัน กลางพื้นที่แห้งแล้งและเปลี่ยวร้าง เสียงคำรามต่ำลึกของเครื่องยนต์กำลังก้องสะท้อนอยู่ไกลๆก่อนที่โครงร่างใหญ่โตของยานเกราะรบล้อยางจะค่อยๆปรากฏขึ้นผ่านม่านฝุ่นละเอียดยานเกราะคันนี้เคลื่อนตัวอย่างมั่นคงด้วยล้อทั้ง 8 ที่ออกแบบให้รับแรงกระแทกโดยไม่สะเทือนต่อความเร็วหรือทิศทาง มันถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจที่เกินกว่าจะอธิบายด้วยคำว่า รบ เพราะทุกส่วนของมันคือผลรวมจากวิศวกรรมการทหารสมัยใหม่ที่ผสานความแข็งแกร่ง ความคล่องตัวและเทคโนโลยีระดับสูงเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ กรอบภายนอกถูกพ่นด้วยลายพรางทรายที่สะท้อนแสงอาทิตย์จนดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของภูมิประเทศ แต่แท้จริงแล้วใต้ความงดงามนั้นคือโครงสร้างเหล็กผสมคาร์บอนที่ทนต่อแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะระดับสูง ห้องควบคุมด้านในเต็มไปด้วยจอมอนิเตอร์ เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนกล้องจับภาพกลางคืนและระบบสื่อสารระยะไกลที่พร้อมเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการหรืออากาศยานบนท้องฟ้าได้ทันที เมื่อปืนใหญ่หลักบนป้อมปืนหมุนช้าๆตามคำสั่งของพลยิงเสียงมอเตอร์ไฟฟ้าเบาๆก็ดังขึ้นราวกับเครื่องจักรกำลังหายใจ ระบบเล็งอัตโนมัติทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์ประมวลผลที่สามารถคำนวณวิถีกระสุน ความเร็วลมและระยะห่างได้ในเสี้ยววินาทีทำให้การยิงแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด ข้างปืนใหญ่คือแท่นยิงจรวดนำวิถีที่พร้อมพุ่งออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียงเพื่อต่อต้านยานพาหนะหุ้มเกราะหรือภัยคุกคามทางอากาศ ไม่นานหลังจากยานเกราะคันนี้ก้าวลึกเข้าสู่สมรภูมิ เงาของเครื่องบินรบบนท้องฟ้าก็พุ่งผ่านโดยทิ้งเส้นคอวันยาวไว้บนท้องฟ้าสีทองของยามเช้า เสียงจรวดจากแท่นยิงบนป้อมปืนสว่างวาบขึ้นก่อนจะทะยานสู่เป้าหมายที่ตรวจพบโดยระบบเรดาร์ระยะไกล ภาพของจรวดพุ่งออกไปพร้อมเสียงหวีดแหลม คือการประกาศให้รู้ว่าเทคโนโลยีการทหารไม่เคยหยุดพัฒนาแม้เพียงวินาทีเดียว พลประจำยานแต่ละคนทำงานอย่างเป็นระบบราวกับทุกลมหายใจถูกฝึกมาเพื่อภารกิจนี้เป็นพิเศษ พลขับควบคุมรถด้วยความมั่นใจแม้พื้นทรายจะไม่มั่นคงแต่ระบบกันสะเทือนแบบไฮบริดช่วยให้ตัวรถทรงตัวอย่างน่าทึ่ง พลยิงคอยตรวจจับศัตรูผ่านระบบกล้องซูมดิจิทัลที่คมชัดแม้จะอยู่ไกลหลายกิโลเมตร ส่วนหัวหน้าหน่วยนั่งอยู่ในตำแหน่งควบคุมการสื่อสาร เชื่อมโยงข้อมูลจากโดรนลาดตระเวนบนท้องฟ้าและส่งต่อคำสั่งไปยังทีมภาคพื้นดินที่กำลังรุกคืบเข้ามา ยิ่งยานเกราะเคลื่อนเข้าใกล้จุดยุทธศาสตร์ เสียงปะทุของระเบิดจากระยะไกลก็ยิ่งดังชัดเจนขึ้น ควันสีดำพวยพุ่งจากซากอาคารที่ถูกโจมตี พลยิงจ้องหน้าจออย่างเคร่งเครียด ขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์เริ่มล็อกตำแหน่งเป้าหมายที่ขยับไหวอยู่เบื้องหน้า ระบบป้องกันเชิงรุกของยานเริ่มทำงานทันทีเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับพบวัตถุความเร็วสูงกำลังพุ่งเข้ามา เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นระบบยิงต่อต้านระยะใกล้ปล่อยกระสุนพลังงานสูงออกไปสกัดกั้นขีปนาวุธที่ถูกยิงใส่ยาน ทำให้เกิดแสงวาบกลางอากาศก่อนที่เศษสะเก็ดจะตกลงบนพื้นทราย โดยไม่สร้างความเสียหายใดๆต่อรถแม้แต่น้อยยานเกราะยังคงเคลื่อนหน้าอย่างไม่หวั่นไหว ก่อนที่ปืนใหญ่จะส่งเสียงคำรามดังกึกก้องพร้อมแรงถีบสะเทือนทั่วทั้งตัวรถ กระสุนพลังทำลายสูงพุ่งออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียง เจาะทะลุแนวกำบังของฝ่ายตรงข้ามจนเกิดการระเบิดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งพื้นที่ ทีมสนับสนุนที่ตามมาในระยะห่างเริ่มเคลื่อนพลเข้าไปยึดพื้นที่ตามหลังยานเกราะอย่างเป็นระเบียบ ทุกนาทีคือการทำงานแข่งกับเวลา แต่ไม่มีใครลังเลแม้สักเสี้ยววินาที เพราะทุกคนรู้ดีว่าความแม่นยำและการตัดสินใจคือความแตกต่างระหว่างความสำเร็จและความสูญเสีย แสงอาทิตย์สูงขึ้นเรื่อยๆทำให้เงาของยานเกราะทอดยาวไปบนผืนทรายเหมือนสัตว์ยักษ์ที่กำลังออกล่า ท่ามกลางความร้อนที่ระอุจนพื้นดินสั่น ยานเกราะยังคงทรงพลังดุจเดิมไม่ว่าจะเป็นความเร็วการยิงสนับสนุนหรือระบบควบคุมไฟที่สามารถโจมตีศัตรูได้แม้ขณะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ตลอดเส้นทางที่มันผ่านไปมีเพียงฝุ่นควันและรอยล้อที่ทิ้งไว้เป็นเครื่องหมายว่ามันได้เคลื่อนผ่านพื้นที่นั้นมาแล้ว ภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องบินรบและกลิ่นควันปืน ยานเกราะล้อยางคันนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรสงคราม แต่มันคือหัวใจของภารกิจที่รวมความกล้าหาญของทหาร เทคโนโลยีอัจฉริยะและพลังทำลายล้างในเวลาเดียวกัน มันคือสัญลักษณ์ของสมรภูมิสมัยใหม่ที่ความเร็ว แม่นยำ และข้อมูลคืออาวุธสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูแบบใด มันก็พร้อมขับเคลื่อนไปข้างหน้าเสมอราวกับไม่มีคำว่าถอยหลังอยู่ในพจนานุกรมของมันเลยแม้แต่น้อย